เกมอาจจะเปลี่ยนเล็กน้อยนะฮะ
วิ่งหางจุกดูเลย
What? มันมีปืนว่ะ
โอ้โหจ้าหวานเจี๊ยบ
Sector clear.
Ah, here we go again.
อุ้ยทำไมสวยจังอะสวยไม่ไหวเลยอะ ไปถ่ายแป๊บนึงนะเดี๋ยวไปถ่ายคลิปแป๊บนึง
ไอ้เป็ด
โอ้พระเจ้าจอร์จมันมายอดเยี่ยมเลย โอ้ไม่ โอ้ไม่
Nice.
จังหวะนี้ผมจะสวน
真実はいつも一つ。
ช่วยด้วยใครก็ได้ช่วยที
ได้เวลาฮีโร่
Say goodnight.
คุณตำรวจต้องไปจับคนร้ายก็คือคนร้ายก็คือคนที่ไม่ดีอย่างเช่นอะไร
อย่างเช่นหนู
มีพิรุษนะ
เฮ้ย
ควาย อุ้ย ปาสเปียกเลยอ่ะ
พวกเราคุ้มครอง VIP
ฝากด้วยลาก่อน
Oh no!
Oh no!
มันจบแล้วอนาคิน อยู่บนที่สูงกว่า
ถอยก่อน แคทเธอรีนยิงมาสิ
ได้ค่ะ
Sing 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 อย่าดิ้นครับอย่าดิ้น
Huh?
やめてください。
ทำอะไรอ่ะ
Now you.
New kitchen gun.
แคทเธอรีนยิงมาสิ
ตาย
อย่าทำผม
ใจตัวเอง
วิ่งหางจุกดูเลย
Call an ambulance! Call an ambulance! But not for me!
แถวเนี้ยแม่งเถื่อน บอกตรงๆนะ ถ้าไม่แน่จริงอยู่ไม่ได้
อ่ะ จัดการได้เลย
Surprise!
คุณหญิงกาลเกต ลงมาเดี๋ยวนี้
มีอีกไหมงามไส้
ปืนนะจ๊ะมีปืนนะจ๊ะ
แหกตาดูนี่สปาร์ต้า ไม่ใช่อีโต้
Come here!
อีกหนึ่ง
Complete the mission.
จัดโพงตายหายไหนทอง